สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา OverclockZoneTV ครับ แล้วก็เห็นกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องเมนบอร์ดชิปเซ็ตที่มีรหัสตัวเลข เก้าสิบเจ็ด วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด จากหนึ่งยี่ห้อเป็นซีรีส์เกมเมอร์เป็น H เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้ครับ ASUS H เก้าสิบเจ็ด Pro Gamer ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเมนบอร์ดอยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นซีรีส์เกมเมอร์เหมือนกันแต่ดูแล้วจะเป็นตัวที่เล็กลงไปกว่านี้ ก็คือเป็นตัว บี แปดสิบห้า Pro Gamer นะฮะถ้าถามว่าณตอนนี้ซีรีส์เกมเมอร์ของทาง ASUS ที่ทำออกมาเนี่ยเหมือนมีการปรับเปลี่ยนจากเมื่อก่อนไปค่อนข้างพอสมควรนะครับในเรื่องของหน้าตารูปร่างแล้วก็การออกแบบนะครับรูปร่างเหมือนเดิมแหละในเรื่องของการออกแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะแบบจัดมาเต็มๆเลยเต็มเหนียวเลยนะครับสำหรับ ASUS นะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบบอร์ดที่จัดมาเต็มเหนียวแบบทั้งความสวยทั้งมองแล้วโหอลังการความโหดอย่างเงี้ยจะไปอยู่ในพวกเมนบอร์ดรุ่นใหญ่ๆราคาสูงๆหน่อยพวก Maximus พวกอะไรอะอะไรพวกเนี้ยนะฮะ <laughs> นึกไม่ออกมันในหัวผมเนี่ยมันมี Z เก้าสิบเจ็ด เยอะมากมันมีแบบโหเกือบร้อยตัวแล้วมั้งตอนนี้รู้สึกนะอ่ะมาดู bundle สำหรับบอร์ดตัวนี้กันก่อนนะครับ bundle อย่างแรกครับสมุดคู่มือหนึ่งเล่มแล้วก็แผ่น ดี วี ดี Software Driver ฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel หนึ่งอันเป็นฟอยล์โฟมนะครับด้านหลังสาย SATA สามจุดศูนย์ ครับเป็นสายสีดำหัวสีขาวสี่เส้นมาถึงที่ตัวเมนบอร์ดอืมอืมอืมสักนิดก่อนที่จะไปดูตัวบอร์ดนะครับอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เรามีตัว บี แปดสิบห้า Pro Gamer เหมือนกันก็เป็นตัวที่เล็กกว่าจริงๆเดี๋ยวยังไงดีเอาไว้ตอนท้ายดีกว่าเนาะเราค่อยหยิบตัว บี แปดสิบห้า มาเทียบให้ดูเนาะแล้วจะหยิบจะหยิบมาทำไมอ่ะมาดู H เก้าสิบเจ็ด Pro ก่อนนะครับ Form Factor ของบอร์ดตัวนี้นะครับก็คือ เอ ที เอ็กซ์ เป็น เอ ที เอ็กซ์ แบบเต็ม เต็มยังไง เดี๋ยวไปว่ากันตอนท้าย เพราะว่ามันมีแบบไม่เต็มด้วยนะครับ สีของ พี ซี บี เป็นสีดำล้วนครับ เป็นดำเงา Socket ซี พี ยู ครับ คือ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ Support ซี พี ยู Core i Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู ครับ เป็นแบบ DigiPlus Power MOSFET ด้านบน สี่ เฟส ด้านข้างอีก สี่ เฟส ทั้งหมด แปด เฟส มี Heatsink ในการระบายความร้อนนะครับ Heatsink ก็คืออลูมิเนียมไดสีดำ มีตัดแดงนิดๆ ถ้ามองกันดีๆก็เหมือนกับตัว บี แปดสิบห้า เลย ปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู ครับ เป็นแบบ แปด pin ซี พี ยู หนึ่งหัว ปลั๊กไฟเลี้ยง เอ ที เอ็กซ์ ครับ ยี่สิบสี่ pin อยู่ทางด้านขวา ตำแหน่งปกติมาตรฐาน สล็อต แรม นะครับ เป็นสีเทาตัดกับสีดำทั้งหมด สี่ สล็อต รองรับ maximum สุดคือ สามสิบสอง กิก Expansion Slot นะครับ เรามาดูกันก่อน ไล่จากข้างบนไปแล้วกันนะฮะ เอาตรงนี้ก่อนเลยที่โล่งๆ ตรงโลโก้ ASUS นะครับ มองมาข้างขวา จะเห็นนะครับว่ามีพอร์ต เอ็ม ทู เอ็ม ทู ตอนนี้นะครับ เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไร มี Drive หรือว่าเป็น Hard Disk เอามาให้ใช้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็น สอง รูปแบบก็คือตัว สองสองหกศูนย์ กับตัว สองสองแปดศูนย์ นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็น พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ ครับ ให้มาทั้งหมด สอง พอร์ต เป็นแบบปลายปิดนะครับ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ครับ สีเทาตรงนี้เป็นเมนหลักนะครับ สิบหก เอ็กซ์ ด้านล่างครับ เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบการ์ดตัวบนไปเนี่ย ตัวล่างเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ พี ซี ไอ อีกทั้งหมด สาม สล็อต ไม่รองรับ เอส แอล ไอ นะครับ บอร์ดตัวนี้รองรับ Crossfire Heatsink นะครับ Heatsink ตรงนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียมสีดำ ดูเหมือนจะทื่อๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีแผ่น plate ตรงนี้ติดเอาไว้ ถ้ามองมันก็เหมือนกับหน้าหุ่นยนต์อะไรสักอย่าง แล้วก็มีโลโก้ ASUS แต่มันมี internal ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้ครับ หนึ่ง พอร์ตตรงนี้ ในเรื่องของพอร์ต SATA นะฮะ เป็น SATA สามจุดศูนย์ ตรงนี้ผ่านชิปเซ็ต Intel ทั้งหมด สี่ พอร์ต แล้วก็ผ่าน เอ เอส Media อีก สอง พอร์ต สุดท้ายคือ SATA Express นะครับ สิบ กิกอีก หนึ่ง พอร์ต ในเรื่องของ Sound on Board ที่ให้มาครับ ยังคงใช้ Suprim เอฟ เอ็กซ์ อยู่เหมือนกันนะครับ Capacitor ทุกตัวก็เป็น Capacitor สำหรับ Sound เหมือนกัน Line Print ถูกแยกออกจากตัวเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดรุ่นใหญ่ๆ หรือว่าทุกรุ่นนะ ณ ตอนนี้ผมเห็นว่าเป็น line print แยกหมดแล้ว เป็น shield แยกออกจากกันหมดเลย Back ไอ โอ Panel นะครับ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ซ้ายมือสุดก่อนเลย พี เอส ทู สำหรับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดสีเขียวม่วง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต ขยับถัดมาคือ เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับ สี่ เค ด้านบนคือ เอส พี ดี ไอ เอฟ Sound แบบดิจิตอล ขยับมาทางขวาอีกนิดนึงก็คือ วี จี เอ D Sub สิบห้า pin ครับ ด้านล่างคือ ดี วี ไอ แบบดิจิตอล ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต ด้านบนคือ อาร์ เจ สี่สิบห้า ทางขวาสุด Audio Jack แบบ แปด Channel มาจาก Sound Supreme เอฟ เอ็กซ์ ทั้งหมดสำหรับ Back Panel นะครับ มีการกันสัญญาณรบกวนแล้วก็กันคราบกันตะกรันด้วย Stainless Steel ทั้งหมดเลย และตัวนี้ครับก็คือ H เก้าสิบเจ็ด Pro Gamer นะฮะ อันนี้ H เก้าสิบเจ็ด และตัวนี้ครับคือ บี แปดสิบห้า Pro Gamer เทียบกันให้เห็นเลยนะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลย H เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ Form Factor ถึงจะเป็น เอ ที เอ็กซ์ เหมือนกันก็จริง แต่ว่าขนาดของตัวบอร์ดเนี่ยไม่เท่ากัน อันนี้คือ เอ ที เอ็กซ์ เต็มไซส์นะครับ อันนี้คือ บี แปดสิบห้า เป็น เอ ที เอ็กซ์ แบบผอม ถัดมาครับ คือในเรื่องของชิปเซต แน่นอน อันนี้คือชิปเซต H เก้าสิบเจ็ด อันนี้คือชิปเซต บี แปดสิบห้า การรองรับของ ซี พี ยู ไม่เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ็ม ทู SATA นะฮะ พอร์ต เอ็ม ทู H เก้าสิบเจ็ด มีมาให้ บี แปดสิบห้า ไม่มีมาให้นะครับ และสุดท้ายฮะ H เก้าสิบเจ็ด มีพอร์ต SATA Express มาให้ แต่ว่า บี แปดสิบห้า ไม่มีมาให้นะครับ และนี่คือความต่างนะครับ ระหว่าง H เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ บี แปดสิบห้า นะครับ แบบเต็มๆก็อยากให้ย้อนไปดูที่ บี แปดสิบห้า กัน นะฮะ ถ้าผมพูดไปหมดเลย เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ดูละ บี แปดสิบห้า ก็มาดู Z เก้าสิบเจ็ด เอ้ย H เก้าสิบเจ็ด กันอย่างเดียว นะครับ ในเรื่องของการทดสอบนะครับ รีวิวที่หน้าบทความรอชมกันได้เลยตามมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ ขอบคุณ ASUS Tech ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา แล้วพบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ